เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานจากวรรณคดีไทยเรื่องศกุนตลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งพระนามว่าพระวิศวามิตร เกิดนึกอยากมีฤทธิ์มากๆ จึงสละราชสมบัติออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะในป่าจนแก่กล้ายิ่ง ทำให้เหล่าเทวดาพากันเดือดร้อนไปทั่ว พระอินทร์คิดแก้ไข โดยให้นางฟ้าชื่อว่านางเมนกาลงมาใช้ความงามยั่วยวน เพื่อทำให้พระฤาษีตนนี้ไม่มีกระจิตกระใจจะบำเพ็ญเพียร พระฤาษีเกิดตบะแตก และได้อยู่ครองคู่กับนางเมนกา จนกระทั่งให้กำเนิดธิดานางหนึ่ง ต่อมาไม่นาน เมื่อพ้นระยะข้าวใหม่ปลามัน พระวิศวามิตรก็เกิดคิดได้ จึงบอกให้นางฟ้าเมนกากลับสวรรค์ไป ส่วนพระองค์ก็ออกไปท่องเที่ยวจักรวาล โดยได้ทิ้งพระธิดาน้อยอยู่ในป่าเพียงลำพัง โดยมีเหล่านกคอยเลี้ยงดู เมื่อพระกันวดาบสมาพบเข้า จึงได้ให้นามนางว่าศกุนตลา ซึ่งแปลว่านางนกเลี้ยง และได้นำนางกลับไปเลี้ยงดูอย่างธิดาที่อาสมของตน จนกระทั่งนางเจริญวัยเป็นสาวแรกรุ่นที่งดงามอย่างหาที่ติไม่ได้ กล่าวถึงท้าวทุสยัน ผู้ครองนครหัสดิน พร้อมด้วยเหล่าบริวารออกล่าสัตว์ในป่า เช้าวันหนึ่งเห็นกวางดำถูกพระทัย จึงออกตามกวางจนถึงชายป่า ใกล้กับอาสมของพระกันวดาบส ฤาษีตนหนึ่งออกมาห้าม ขออย่าได้ทำร้ายกวาง สัตว์ซึ่งหาความผิดไม่ได้ เก็บลูกศรไว้สังหารศัตรูจะดีกว่า ท้าวทุสยันเชื่อฟัง และเดินทางไปพักผ่อนที่อาสมพร้อมกับฤาษี ในขณะเดียวกัน ศกุนตลาและพี่เลี้ยงทั้งสองก็ลงมาดูแลสวน เมื่อท้าวทุสยันมาพบเข้า ก็หลงไหลในความงามของนาง จึงเข้ามาแนะนำตัวว่า ตนเป็นกษัตริย์แห่งกรุงหัสดิน ส่วนนางพี่เลี้ยงทั้งสองก็เล่าว่า ศกุนตลานั้นเป็นลูกของท้าววิศวามิตรและเทพธิดาเมนกา ซึ่งทิ้งไว้ให้ฤาษีเลี้ยง เมื่อท้าวทุสยันทราบถึงกำเนิดก็ยินดีว่า นางนั้นมีชาติตระกูลสูงส่ง สมควรเป็นคู่ครองของกษัตริย์ ฝ่ายนางศกุนตลาได้เห็นท้าวทุสยันก็หลงรักเช่นกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างมีใจตรงกัน จึงถือเอาประเพณีคนธรรพ์เลือกคู่สู่หากันเองได้ ก่อนจากกัน ทุสยันได้ให้แหวนแก่นางวงหนึ่ง แล้วเสด็จคืนวัง ต่อมาไม่นานเหตุร้ายเกิดขึ้นระหว่างที่ศกุนตลายังอยู่อาสมในป่าและนางกำลังตั้งครรภ์ มีฤาษีตนหนึ่งชื่อว่าพระทุรวาสผ่านมาที่อาสม และรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งที่ไม่ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติทำให้คิดว่าศกุนตลานั้นดูถูกเหยียดหยามตน พระฤาษีทุรวาสจึงได้ประกาศสาปแช่งว่า ขอให้คนรักของนางศกุนตลานั้นเลิกคิดถึงนางและจดจำนางไม่ได้ เมื่อนางพี่เลี้ยงทั้งสองทราบเรื่องก็ต้องมาขออภัยโทษแทนนางว่าศกุนตลานั้นป่วยด้วยทั้งตั้งครรภ์มิได้จงใจลบหลู่ พระฤาษีก็คลายความโกรธ แต่คำสาปแช่งที่ลั่นไว้แล้วนั้นเอาคืนไม่ได้ เพียงได้แต่แก้ให้ว่าเมื่อได้พบกับทุสยันและได้เห็นแหวนที่ให้ไว้ทุสยันก็จะจำนางได้เอง ต่อมาไม่นานเมื่อพระกันวดาบสทราบว่า นางศกุนตลากำลังตั้งครรภ์จึงบอกให้นางเดินทางไปที่นครหัสดินเพื่อให้ท้าวทุสยันอภิเษกสมรสนาง แต่เมื่อถึงเมืองและเข้าเฝ้า ท้าวทุสยันจำนางไม่ได้ และปฏิเสธที่จะรับนางไว้ แม้ว่าศกุนตลาจะอ้างถึงแหวนที่พระองค์ได้ให้ไว้ แต่ปรากฏว่าแหวนนั้นได้หายไป นางโคตมีที่เดินทางมาด้วยระลึกได้ว่าเมื่อเดินทางมาถึงศาลเทวันที่ตำบลสจิเตียน นางเห็นนางศกุนตลาลงไปที่แม่น้ำและวักน้ำรดศีรษะเพื่อคลายร้อน แหวนคงหลุดหายไปโดยไม่รู้ตัว ท้าวทุสยันไม่เชื่อและขับไล่นางไป แต่แล้วก็เกิดเหตุมหัศจรรย์ท้องฟ้ามืดครึ้มและมีเทพธิดาองค์หนึ่งลงมาอุ้มศกุนตลาขึ้นฟ้าไป ในเวลานั้นชาวประมงผู้หนึ่งได้นำแหวนวงหนึ่งมาขายที่ตลาดในเมือง เขาเล่าว่าเขาจับปลาเทโพตัวหนึ่งได้จากแม่น้ำ ในท้องปลามีแหวนซึ่งดูจะมีราคาจึงนำมาขาย บังเอิญมีข้าราชบริวารของท้าวทุสยันมาเห็นเข้าจึงจำได้ว่าเป็นพระธรรมรงค์ของเจ้านายของตัว จึงจับตัวชายชาวประมงและนำแหวนไปถวายเจ้านาย ชายชาวประมงได้รับเงินรางวัลและถูกปล่อยตัวไป เมื่อทุสยันได้แหวนมาก็รำลึกได้ถึงนางศกุนตลา แต่ก็สายไปเสียแล้วเพราะนางได้จากไปแล้ว ท้าวทุสยันได้แต่เศร้าโศกด้วยความคิดถึงนาง ข่าวสะพัดไปว่า ท้าวทุสยันซึมเศร้าด้วยความคิดถึงศกุนตลา เทพธิดาเมนกาซึ่งเป็นมารดาของนางศกุนตลา จึงวางแผนส่งภาพเขียนของนางศกุนตลามาให้ท้าวทุสยันเพื่อลองใจว่าจะจำนางศกุนตลาได้จริงหรือไม่ เมื่อท้าวทุสยันเห็นภาพเขียนก็เกิดภาพหลอนเห็นนางศกุนตลาอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่พอเข้าใกล้ก็จางหายกลายไปเป็นนางสนมอื่น ศกุนตลามองเห็นถึงความทุกข์ของทุษยันจึงใจอ่อนยกโทษให้และกลับลงมายังนครหัสดิน ต่อมาทุษยันก็ได้จัดพิธีอภิเษกให้นางเป็นพระมเหสี และนางก็ได้กำเนิดพระโอรสพระองค์แรกให้นามว่าภรตะ และการต่อมานางให้กำเนิดพระโอรสอีกสององค์ ชื่อว่าปานดบและเการพตามลำดับ